น่าสนใจมากๆแล้วนะ ยางรถยนต์ก็ตรวจสอบซะหน่อยครับจำง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากนะรถอะไรก็แล้วแต่เติมเข้าไปสามสิบปอนด์นะฮะเวลาไป เติมที่ปั๊มอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับสามสิบนะจะมากจะน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่ว่าเราสไตล์การขับเราเราชอบรถนุ่มขนาดไหนหรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ ดูแลไม่ยากเย็นเลยครับช่างไทยก็เก่งมากซะด้วยนะครับอะไรขาดตัวไหนกลิ้งเดียวนะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนนะหาได้ครบเลยแหละ จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับที่ได้เจอรถ แบบนี้สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้ เหลือเชื่อมากๆเลย เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู มันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ แหมนี่ถ้าไม่ติดว่าเมียสามลูกหกรถห้ามอเตอร์ไซค์อีกสองแล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย